ผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พาพี่พี่น้องมาชมบรรยากาศ เกี่ยวก้าผักบุ้งครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับ นี่คือก้าผักบุ้งครับ พาพี่พี่น้องครับลุยขี้ตมครับ เก็บภาพบรรยากาศ เกี่ยวก้าผักบุ้ง ปีนี้กว่าจะได้ดำครับฝนมาแรงครับฝนกำลังจะมาครับ นี่ครับก้าผักบุ้งครับพี่น้อง ก้าผักบุ้งก้าผักบุ้ง พอข้าถอดรองเท้าแล้วครับลุยขี้ตมแล้วครับมื้อนี้ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆ ให้พี่ให้น้องได้ชมได้เบิ่งครับ ของเราบ้านอะไรนะเนี่ยท่าวิเศษอยู่ไหม บ้านท่าวิเศษอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ไปพี่พน้องมาเบิ่งก้าผักบุ้งครับ เกี่ยวก้าผักบุ้ง รับจ้างเป็นมัดบ่ครับ
เป็นเหมาเหมารายวัน
โอ้
เหมาเป็นไร่
เหมา ก้าผักบุ้งด้วยแล้วก็ไปปลูกด้วย รวมกัน
โน่นคนดำอยู่ฝั่งนู้นนะ
เขาดำไงวันนี้ โอ้เดี๋ยวเก็บก้าผักบุ้งก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูการดำต่อ เหมาไร่เท่าไหร่ครับผม พันกว่าบาทนะครับทั้งถอนก้า
พันร้อย
พันหนึ่งร้อยครับทั้งถอนก้า ทั้งดำครับ เคยเห็นไหมครับพี่น้องก้าผักบุ้ง เก็บไว้เพื่อ เอาเมล็ดไปขายเข้าโรงงานนะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้ครับผม ทงให้ทงนาบ้านเรา เนี่ยเพิ่นมัดครับเกี่ยวเพิ่นกับมัดครับพี่น้อง ทั้งเหมาทั้งดำ ไร่ละพันหนึ่งร้อย เกี่ยวเกี่ยวเข่านี่ครับ โอ้เกี่ยวเหมือนเกี่ยวข้าวนี่ครับพี่น้อง ชมครับชม บ้านท่าวิเศษ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย เคยเห็นไหมครับพี่น้องกาผักบุ้ง นี่เกี่ยวเหมือนเกี่ยวข้าวนี่ครับ กว่าจะได้แต่ละมัดครับผม ตอนนี้อยู่ที่ สวนก้าผักบุ้งครับสวยงามครับ เต็มทุ่งนา เกี่ยวแล้วเพิ่นกำมัดครับพี่น้อง อ่าน ผักบุ้งเอาผัดไปผัดจะอร่อยไหมครับ ผัดนี้
เหนียว
<laughs> เหนียวใช่ไหม ผัดไม่ได้คนละพันครับ
ถ้า ตอนไม่ฉีดยาก็กินได้อยู่
โอ
นี่เขาฉีดยา
้
มันจะทำให้มันเหนียวมันดำได้
เหรอ มันจะไม่ใช่ผักบุ้งจีนเนาะ
มันตระกูลเดียวกันนะมั้ง
เหรอ ขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม
เลย